อะไร
ผีฮะ
ผี
ผมกลัวกึ่งชอบครับ
ยังไงอะกลัวกึ่งชอบ
เคยเจอปะ
เคย
เป็นไงฮะเฮ้ยเอาไฟเอาไฟลงเลย
เอาแล้วเฮ้ย นี่เอาพวก เล่าจริงๆไม่ใช่เป็นเล่าหลอกเอานั่นเอาอีก
เอาเล่าเลยเออ มา ครับเป็นยังไงฮะ
เล็ก
คือวันนั้นตกลับมาจากต่างจังหวัดฮะ
อ่า
ผมก็แบบอาบน้ำแปรงฟันนอนสักพักหนึ่งผมขยับตัวไม่ได้ รู้สึกเหมือนโดนผีอำผมก็ ดันออกไป สักพักหนึ่งก็มีแบบมือมาจากไหนไม่รู้ครับดันผมลงมาใหม่
อุ้ย
ปึ้ง
อืม
ผมก็ขยับไม่ได้อีกผมก็จะขยับมือขวา
อืม
ขยับได้จะขยับมือซ้าย
อืม
ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็ ขยับ ขยับได้แต่ มีคนจะดันลงเคยดูจูออนไหมฮะ
ดูดูดู เป็นเสียงอย่างนี้นะฮะ
แล้วผมเห็นเป็นเงาเงา
อืม
อยู่ด้านซ้าย
อืม
คือว่าที่บ้านเจ้าที่จะแรงมาก
ซึ่งมันคล้ายๆผีนะฮะ
อีบ้าฉันจะหักเงินเดือนฉันจะหักเงินเดือน ฉันตัดโบนัสด้วย
ฮะไม้ไม้กลัวผีไม้กลัวผีแต่ก๊อฟวิ่งไปนู่นแล้วนะฮะ